แม่ทำเค้กอร่อยมากทุกคนแบบ เนื้อฉ่ำๆเลยเห็นไหม Happy birthday
Deniz ne yaptın?
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเป็นวันเกิดแฟนของพิมเองนะคะ เข้าสู่ย่างเข้าสู่อายุครบ 45 ขวบนะคะทุกคนนะ 45 ขวบเต็มวันนี้เลยนะคะ วันนี้พิมกับแม่ย่านะคะ ก็เลยจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเล็กๆน้อยๆให้แฟน เอาจริงๆก็เซอร์ไพรส์ทุกปีนะคะ แต่ก็แฟนพิมก็ห้ามห้ามนะไม่ชอบไองานปาร์ตี้งานเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้แกเป็นคนที่friendly friendly ธรรมดานะคะทุกคนค่ะไม่ชอบ อะไรที่เป็นพิธีรีตองแบบนี้นะคะ แต่พิมก็ อยากจะตอบแทนอะไรเล็กน้อยๆให้แกนะคะเพราะว่าแกก็ทำงานหนักนะคนเดียวทุกปีทุกปีทั้งปีนะคะ ก็อยากให้อะไรนิดๆหน่อยๆบ้างนะคะ พิมก็เลยขึ้นไปชวนแม่ย่าว่าเดี๋ยวเราไปหาซื้อของขวัญให้เอโลกันดีกว่าเนาะไปดูของขวัญเล็กๆน้อยๆให้แกที่ห้างนะคะ เดี๋ยวกลับมาแม่ย่าก็จะกลับมาทำเค้กให้ลูกชายนะคะ แกบอกว่าเค้กที่ซื้อน่ะมันไม่ค่อยอร่อย และตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างสูงแถมไม่อร่อยด้วยแถมเสียไวด้วยนะคะแม่ย่าก็เลยจะทำเองค่ะ แล้วตอนนี้พิมกับแม่ย่าพ่อปู่และน้องซีเจก็จะออกไปดูของขวัญวันเกิดเล็กๆน้อยๆให้สามีค่ะ ไปดูกันค่ะ ตอนนี้พิมพ์ก็ให้พ่อปู่นะคะ ขับรถมาส่งที่ห้างค่ะ เพื่อที่เราจะมาดูของขวัญร้านนี้เลยนะคะ เป็นของโปโลนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่พี่เอโลแกชื่นชอบมากนะคะ วันนี้จะมาดูเป็นกระเป๋าสตางค์ให้แกค่ะทุกคน เพราะว่ากระเป๋าตังค์เก่าที่แกใช้อยู่คือมันเยินมากก็ไม่ยอมเปลี่ยนสักที แต่ก็ไม่รู้นะคะ ตัดสินใจไม่ได้ว่าแกชอบใบไหนก็เอาใบนี้แล้วกันใบที่พิมพ์ชอบนะคะ คิดว่าแกก็คงชอบเหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้กระเป๋าก็ลดราคาด้วยค่ะ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเหลือแค่ 600 เทเองค่ะทุกคน หลังจากซื้อของขวัญพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นแม่ย่าเขาก็จะไปซื้อของขวัญให้ลูกชายเขาบ้างนะคะ แล้วก็หลังจากซื้อของขวัญก็จะกลับไปที่บ้านกันเลยค่ะทุกคน ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนนะคะ พร้อมกับของขวัญเล็กๆน้อยๆให้คุณสามีนะคะ นี่เป็นกระเป๋าตังค์ของโปโลนะคะ ทุกคน ซึ่งกระเป๋าตังค์ของพี่เอเนี่ยคือเยินมาก แกก็จะไม่ยอมซื้อใหม่นะคะ ใส่ก็ใช้กันจนเยินอย่างนั้นกันไปข้างนึงเลยนะคะ นี่พิมพ์ก็แอบซื้อมาให้แกพิมพ์ชอบตัวนี้ แต่พิมพ์ก็คิดว่าแกก็น่าจะชอบด้วยแหละนะคะ อันนี้เป็นของลดราคาด้วยนะ ราคาเป็นพันกว่าเทนะคะ ตอนนี้ลดมาเยอะเลยพิมพ์ก็รีบไปตำนะคะ เราไปซื้อของขวัญนะคะ แล้วก็ต้องเอาราคาที่สบายกระเป๋าของเราด้วยแหละนะคะ แต่ก็คุณภาพดีใช้ได้นานคงทนหนังแท้นะคะ ก็ว่ากันไป เดี๋ยวยังไงเรามารอดู reaction ของแกเย็นนี้นะคะ จากนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูคุณแม่ตอนนี้แกกำลังทำเค้กให้ลูกชายอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาเค้กที่คุณแม่กำลังเริ่มทำให้ลูกชายนะคะ บอกเลยทำทุกปีแล้วหน้าตาออกมาสวยมากค่ะ นี่ก็เป็นเค้กที่แม่ย่าทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ตกตอนเย็นแล้วนะคะ สามีเลิกงานแล้ว น้องซีเจก็เตรียมพร้อมมาก น้องซีเจคือทำแผนแตกทุกคนบอกป๊าป๊าว่ามีเค้กมีของขวัญด้วย หลังจากที่เรารับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วนะคะ สามีก็มาชงกาแฟให้พิมพ์ โดยที่ยังไม่รู้ว่าวันนี้พิมพ์ก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ ตอนนี้แม่ย่าพ่อปู่น้องซีเจก็มายืนรอหน้าประตูค่ะ รอพิมพ์ส่งสัญญาณนะคะ น้องซีเจก็ยืนถือของขวัญรอป๊าป๊าแบบน่ารักมากทุกคน เพราะว่าตอนนี้พี่เอกแกกำลังชงกาแฟอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะบอกกันแล้วนะคะ ว่าตอนนี้มีเซอร์ไพรส์แล้วค่ะ
İyi ki doğdun Aylo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Teşekkür ederim. Deniz ne yaptın ya?
Happy birthday to you.
Ha, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Babacığım.
Gel bakayım öpeyim seni.
เอ้ย เอ้ย
Tamam hadi üfle gel. Teşekkür ederim.
เอ้า Beraber, beraber, beraber.
Bir daha üfle. Üfle üfle.
ป๊าป๊าไอ้หน่อยลูกป๊าป๊าเวทป๊าป๊าไอ้หน่อย
Tamam üflesin Deniz üflesin benim yerime.
โอ้ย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 
Hadi üfle çocuğum.
ชอบกูเสียเนี่ย
Bravo.
เย
Aferin sana.
้
Gel öpeyim gel. Aferin. Sen de babaya öp babaya bir tane. Bunu da öp, bunu da öp.
ก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ ที่เห็นได้แบบนี้ทุกๆ ปีเลยนะคะ เราก็จะจัดงานวันเกิดกันเล็กๆนะคะ ส่วนมากจะจัดใหญ่ก็จะเป็นงานของน้องซีเจนู่นละค่ะ ตอนนี้พี่เอกเขาก็ขอบคุณพ่อกับแม่ก่อนนะคะ ที่จัดงานเล็กๆนี้ให้ แต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะ อันนี้ก็เป็นของขวัญที่พิมพ์ซื้อให้วันนี้นะคะ หวังว่าแกจะถูกใจอะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นน้องซีเจก็ให้ของขวัญป๊าป๊าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นของขวัญจากแม่ค่ะ เอาจริงๆแฟนพิมพ์แกประทับใจมากนะคะ แต่แกเก็บความรู้สึกไว้นะคะ แกไม่อยากให้พ่อกับแม่รับรู้ว่าแกดีใจมากแค่ไหน แต่พอพ่อกับแม่กลับบ้านเหอะเขาจะบีดบาสกระตู้หูเลยค่ะ วันนี้แม่ย่าก็ลงมือเตรียมเค้กเองเลยนะคะ ทุกคน แกจะทำทุกปีนะคะ เพราะว่าเค้กที่เราซื้อมันราคาค่อนข้างสูงมาก แล้วอีกอย่างเก็บได้ไม่นานค่ะแม่ย่าแกก็เป็นคนชอบทำและเป็นคนมีฝีมือด้วยนะคะ ดูสิคะเค้กที่แค่ทำออกมา คือหน้าตาดีเลยทีเดียว ส่วนน้องซีเจก็ขอเป่าเค้กให้คุณพ่ออีกรอบหนึ่งแกเป็นคนที่ชอบเป่าเทียนมาก เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำปาดเค้กกันกินเค้กกันนิดๆหน่อยๆภายในครอบครัวนะคะ เอาจริงๆงานนี้แฟนพิมพ์ก็ไม่ได้อยากให้จัดหรอกค่ะไม่ได้มีอะไรไม่อยากอะไรพิเศษมากมาย แต่ก็นะคะ1ปีมีครั้งหนึ่งก็ทำให้แกมีความสุขมีกำลังใจในการทำงานบ้างค่ะ ตอนนี้พิมพ์ก็ตัดเค้กแล้วนะคะ ทุกคนมาดูฝีมือและก็หน้าตาของเค้กที่คุณแม่ทำนะคะ คือแกทำสวยมากทำเป็นชั้นแล้วแบบมีความฉ่ำมากและก็หวานมากๆเลยนะทุกคน คือแกทำแบบฝีมือเลย ข้างหน้าเค้กอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ข้างในคือดูค่ะฉ่ำบงเลย ข้อดีของการทำเค้กเองก็คือกินไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ได้หลายวันค่ะ แต่ถ้าเป็นเค้กที่เราซื้อมาจากข้างนอกนะคะ 2 วันคือขึ้นราหมดอายุค่ะ ถึงแม้จะใส่ตู้เย็นก็มีกลิ่นเปรี้ยวค่ะ คือเขาคงทำไว้หลายวันแหละ แม่ทำเค้กอร่อยมากทุกคนแบบ เนื้อฉ่ำๆเลยเห็นไหม ฝีมือมากทุกคนอร่อยกว่าที่ซื้อจริงๆนะและอีกอย่างไม่บูดง่ายด้วยใส่ตู้เย็นไว้เวลาแขกมาก็ตัดให้แขกกินได้นะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปเปิดของขวัญก่อนค่ะ น้องซีเจก็มีของขวัญให้ป๊าป๊าเช่นกันนะคะ เป็นถุงเท้านะคะ ส่วนคุณแม่นะคะ ก็แม่ย่าแกก็ซื้อเป็นเสื้อกันหนาวให้ลูกชาย เป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะคะ เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ส่วนนี้เป็นของขวัญพิเศษจากเมียค่ะคุณขาก็คือรู้แหละว่าชอบ รู้แหละว่าถูกใจมากนะคะ ขอบคุณเมียใหญ่เลยนะ คือเก็บอาการนะคะ เก็บทรงไม่อยู่ แต่พอแม่ย่ากลับบ้านตัดภาพมาดูนะคะ ทุกคนประทับใจมาก กอดเมียไปหนึ่งกลุ่มค่ะ
Love you นะคะ
I love you too. ที่รัก Forever love. I translate. Okay.
Love forever ลูก
แปลให้ FC ฟังด้วยนะว่าผมจะรักคุณตลอดไปพิมมี่ ว้าว